ปราสาทพนมรุ้งตั้งอยู่บนยอดเขาพนมรุ้ง ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว ในท้องที่ตำบลตาเป็ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโบราณสถานศิลปะลพบุรีที่มีความงดงาม และมีความสำคัญมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย ศาสนสถานแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่องค์พระศิวะ เทพเจ้าสูงสุดในศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย เขาพนมรุ้งและปราสาทบนยอดเขา จึงเปรียบเสมือนเขาไกรราช อันเป็นที่ประทับของพระศิวะ และเป็นสัญลักษณ์ของศูนย์กลางจักรวาลอีกด้วย
ประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง เป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่โบราณกาล เกิดขึ้นอย่างมหัศจรรย์ เพราะพระอาทิตย์จะขึ้นผ่านทางประตูทั้ง สิบห้า ช่องของปราสาท และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ผู้คนต่างก็หลั่งไหลมาชม ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติก็ให้ความสนใจถึงความเชื่อ ความรัก ความศรัทธา ความมหัศจรรย์ในพิธีกรรมนี้
เป็นเทพพาหนะ ของพระพายประจำทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ราบสด เป็นเทพพาหนะ ของพระนิรฤติประจำทิศตะวันตกเฉียงใต้ และกระบือเป็นเทพพาหนะ ของพระยมประจำทิศเบื้องล่าง
กิจกรรมของประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง ตอนกลางวันจะมีการแห่ขบวนขึ้นเขาพนมรุ้ง ซึ่งจะแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรม ประเพณี ซึ่งมีมาตั้งแต่โบราณกาล มีการฟ้อนรำนำขบวน แห่ขบวนเทพต่างๆ ประจำปราสาท ส่วนกิจกรรมในตอนกลางคืน ก็จะมีการแสดงแสง สี เสียง ไม่ว่าจะเป็นการฟ้อน รำ การแสดงละคร สลับหมุนเวียนกันไปเพื่อให้ความสนุกสนานแก่ผู้มาชมในงานอีกด้วย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ความเชื่อ ความรัก ความศรัทธาก็จะยังคงเดิม และทั้งหมดนี้คือความมหัศจรรย์ของปราสาทพนมรุ้ง